อ่ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ พารถ พาเตี้ยน้อยมาเฮ็ด คุณสร้างเพิ่นบอกว่า อิหยังก่อแอร์รั่วบ่โอปอ แอร์รั่วนะคะรั่วก็จะมารั่วถือขั้นแต่พี่น้อง เบิ่งทะเบียนรถ เก้าศูนย์เจ็ดแปด รั่วก็รั่วถือขั้นคักพุ่นน่ะเบิ่ง งวดที่แล้วก็ออกเก้าแปด อันนี้ก็ เก้าเจ็ดตรงกับเลขเบิกทรัพย์มักพอดีพอดีค่ะพี่น้อง ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดแปดพอท่านออกเนาะ ค่ะตอนนี้ก็อยู่ร้าน ลงสะพานมาหนาบิ๊กซี่เนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดดีดีค่ะ มาเป็นลูกค้าประจำนี่โดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ห้องการสร้างไข่จักหน่อยเสียงก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะ แต่ว่าก็ดีขึ้นเยอะดีขึ้นหลายแล้ว อ่าเรื่องเน็ตโทรศัพท์หมดค่ะโหลดไปไหนก็บ่ไป จมให้โทรศัพท์ประสันปัดได้แท้เน็ตเจ้าของหมดเลยแต่ได้มาเติมเน็ตนะคะเนาะ รถคันนี้ก็เป็นรถหมานอยู่พี่น้องหมานแนวใดถูกเลขดูค่ะรถคันนี้ถูกเลขบ่อย มาตรงเลขมากเบิกทรัพย์ที่ให้ไปได้ได้เก้าเจ็ดนี่ อ่าแต่ก็อย่าลืมเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองมาแต่ใสเก้าหนึ่งสองกะ เบิกทรัพย์ไข่เนาะนอน รับรับตื่นตื่นนอนปวดโตก็เลยเที่ยวตื่น ก็แทบแทบจะไม่ได้นอนน่ะ ว่าแม่นสะลืมสะลือค่ะ บัดพ่อตีสามตีสี่มา เห็นเด็กน้อยผู้หญิงมาหาถือกล้วยกล้วยแต่ว่ากล้วยปอกแล้ว เพิ่นกำอยู่ในมือว่าสิกินเนาะ เพิ่นก็เลยว่าอันน้าข้อยสิบอกเลขเจ้าซั่น เอายีหลาเลขจังใดโตผู้น้อยๆนึง คือสิฮู้จักบอกเลขแมวซั่นเป็นเด็กน้อยผู้หญิงนะคะ แล้วก็เพิ่นก็เลยว่าบอกได้เพิ่นนะ บอกแม่นคือกันว่าซั่นเพิ่นได้เอากล้วยนะเขียนลงใส่กระดานไม้ หนึ่งสองค่ะเพิ่นเขียนเลขหนึ่งกับเลขสองเพิ่นก็เลยเอากล้วยนะเอามือนะซี่ มันสิออกตัวนี้ตัวนี้เพิ่นว่า ค่ะก็ได้เป็นที่มาเก้าหนึ่งสองหรือว่าเม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะเบิกทรัพย์จัดไว้แล้ว ก็ฝันดีอยู่ได้เมื่อคืนฝันว่าได้ไปเที่ยวเห็นแต่เขาต้นเขาอยู่ข้างทาง เต็มหนึ่งก็เลยว่าเอาแม่ ฝันเอาไปน้ำแม่ เขาอีหยังพันอีหยังคือมาต้นใหญ่ต้นสูงแท้ว่าซั่น สิเขาแล้วบ่จักเนาะเมื่อนี้ก็ได้มาซ่อมรถอีก ก็สิทายทำให้พี่น้องเบิ่งคือมันตรงกับเลขเบิกทรัพย์ปล่อยไปคือเจ็ดเก้าเนาะ แถมยางยางแบนอีกเด้นี่ยางแบนบ่ ยางก็แบนค่ะวันนี้ครบสูตรเลยทั้งแอร์ทั้งยางแบนยางรั่ว เอา บานนี้โอปออันที่ได้ไปเปลี่ยนยางอยู่บ่
เนี่ยครับ
ไปเปลี่ยนยางพร้อมแม่นบ่มื้อนี้
เปลี่ยนเลยครับ ไม่ได้เปลี่ยนรถไปปะ
ไปปะบ่ยางก็รั่วอีก
เหยียบน็อตเหยียบน็อตครับ
แปลกเนาะจอดซื่อๆมาสิมาบังเอิญกันแท้เลยไปเบิ่งอันล้อยางกัน มา หัวข้างซ้าย อยู่ล้อยางมีเจ็ดห้า มีหกห้ามีหนึ่งห้าบ่ เลขอยู่ล้อยางนี่เจ็ดห้า หกห้าหนึ่งห้ามีหนึ่งห้าพร้อมเด้ ล้อยางมีหนึ่งห้า ขอบสิบหารบ่อ้วนแนวนี่ เบิกทรัพย์กับเบิ่งบ่เป็นดอกนะมีทั้งหนึ่งห้าทั้งหกห้าทั้งเจ็ดห้า ยางแบนเลยนะคะอุปอผู้ใหญ่โพดบ่จักเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนลายยางเลยคันนี้มือนี่ ค่ะ แต่ก็ชอบทะเบียนรถ โอ้ยค่ะ ค่ะบรรยากาศเช้านี้เนาะค่ะเนาะ ช่วงขึ้นแน่จักหน่อยช่วงไข่ก็ได้ <coughs> อ่า ค่ะเก้าศูนย์เจ็ดแปด สีลงสะพานลอยบิ๊กซี่ลงมาเนาะค่ะเนาะ ซ่อมดีอยู่ค่ะร้านนี้ แกรถคันนี้ส่วนมากก็ จะใส่อันไปน้ำซอกน้ำซอยเนาะคะเพราะว่าคันน้อยเขาสะดวก เขาในเมืองจังซี่เนาะ ผักหลังๆก็บ่ค่อยได้เอามาขี่จอดไว้ก็ยังยางหัวอยู่ จอดไว้ก็ยังอันแอร์บ่เย็นอยู่พี่น้องค่ะมื้อนี้เบิกทรัพย์กับโอปอก็เอารถมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ไปรัฐบาลไทยได้นะคะเผื่อ เอฟ ซี ชอบงวดที่แล้วก็มาเก้าแปด แต่สิเก้าศูนย์เจ็ดก็ออกแล้ว ถือว่าเป็นรถโชครถหมานเพราะว่าเลขทะเบียนรถนี่ว่าออกอยู่เบิดปีเอารถ งวดนี้สิมาตัวใดเนาะคันลักเก้าก็สิมีเก้าศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปดก็ออกแล้วเนาะ ก็จะเหลือเก้าศูนย์ แล้วก็เก้าเจ็ดเนาะถ้าจะเอาหลักเก้า ถ้าจะเอาหลักแปดกับเจ็ดแปด แปดศูนย์แปดเก้าก็ออกไปแล้ว อ่า คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะเหมือนแรงกับเล่าวเด้ แต่ว่าเล่าวเขาปล่อยไปแล้ว เก้าห้าแปดลาววันนี้ หรือสิมาทะเบียนรถนำกับประจักษ์เนาะพี่น้อง ค่ะทางช่องเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางอันนี้รถเบิกทรัพย์เองเนาะค่ะ สมย่ำใดก็ได้ถ่ายทอดในเบิง อันบ่ได้ถ่ายอย่างนี้ทะเบียนรถอันมันออกดู ค่ะค่ะอันนี้ชัดๆเลยนะคะทะเบียนรถเบิกทรัพย์ เผื่อได้โชคได้ลาภกันเนาะงวดที่แล้วก็เข้านะคะ สามสิบธันวาคมเข่าเก้าแปด เป็นหยังจังบ่ฝันว่าได้ขี่รถขี่ล่าแน่นอนพี่น้องเนาะ บัดงวดก้อนผอปล่อยอยู่สนะ เก้าศูนย์เจ็ดแปดนะ งวดนี้เขาบ่ฝันได้ขี่รถขี่ล่าพอออกเก้าแปดเสย มักออกย้อนหลังคือกันได้เลขเบิกทรัพย์ก็ได้แต่งวดนี้มัก เก้าหนึ่งสองนะคะตามผีเด็กมาบอกแค่สิบอกหรือสี่ตัวยังบ่หูอยู่นะคะค่ะจังใดก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด subscribe ทางช่องเบิกทรัพย์นาคี channel ด้วยนะคะ โอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆรถกระไรพี่น้อง เบิกทรัพย์ก็ไข้ขึ้นแน่จักหน่อยมีแห้งงางแน่เมื่อวานนี่ปวดเนื้อปวดตัวหลายค่ะ แต่บ่ค่อยได้ออกมาเฮ็ดคลิปเป็นมือสองมือเนาะก็คลิปไม่ค่อยมีลงนะคะเพราะว่า เบิกทรัพย์ไม่สบายโอปอไม่สบายนะคะตอนนี้ดีขึ้นแล้วพร้อมลุยงานนะคะ ค่ะเอาคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเด้อขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งผลให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อจ้า